สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นนี้นะคะ Olivia Rose นะคะ ดอกก็เริ่มวายแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้หนูจะพามาตัดแต่งกิ่งต้น Olivia Rose นะคะ ดอกเริ่มร่วงเริ่มวายแล้วนะคะ ก็ใส่ถุงมือ นะคะ กรรไกรนะคะ อันเดิมค่ะ อันนี้ก็ประมาณ 500-600 แล้วค่ะ ใช้มาเป็นปี 2 ปีแล้วนะคะ กิ่งไม่แข็งมากแล้วก็ใช้ธรรมดาก็ได้ค่ะ ถ้ากิ่งใหญ่แข็งแรงค่อยใช้อันดีๆ ตัดกิ่งเนี่ยค่ะ ดอกเริ่มร่วงแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องเก็บออกมาให้หมดเลยนะคะเนี่ย พวกนี้นะคะ เดี๋ยวมันเป็นเชื้อโรคเชื้อรา นี่ค่ะ ดอกเริ่มร่วงหมดแล้ว จะทำการตัดแต่งกิ่งให้ดูนะคะ ว่าเวลาตัดแต่งแบบไหน ยังไงนะคะ ก็ เริ่มเลยนะคะ ดอกเริ่มบานแล้วค่ะ 2ต้นนี้ที่บาน แรกๆก่อนใครเขานะคะ วิธีการก็ง่ายมากนะคะ นี่ดอกเริ่มร่วงใช่ไหม ก็ดูก้านใบแรกค่ะเนี่ย มันจะมี3ใบใช่ไหมคะ ก้านใบที่2เนี่ยก็จะมี5ใบ 5ใบเริ่มแก่ 3ใบนี่ยังไม่แก่มาก เริ่มแก่นะคะ กุหลาบเนี่ย ก้านนั้นไม่ยาวมากใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องตัดลงไปสั้นมากค่ะ เนี่ย ประมาณก้านใบที่1 อันนี้คือก้านใบที่1นะคะ แล้วก็ก้านใบที่2คืออันนี้ 1 2 3 นับอย่างนี้ดีกว่าค่ะ 1 2 3 นะคะ อันนี้มันมี3ใบยังไม่แก่ ตัดตรงนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดตรงนี้ ตาใหม่มันจะแตกตรงนี้มา แตกแล้วมันจะดอกไหม คือแตกตาอาจจะไม่ดอกทุกดอก ดอกทุกตาก็ได้ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ดอกมีค่ะ แต่จะไม่เยอะเหมือนรอบแรกนะคะ <coughs> นี่ค่ะ วิธีการตัดนะคะ ตัดแบบนี้ เนี่ย ไม่ต้องนับอะไรเยอะค่ะ ก้านใบที่1ที่2 ก้านใบที่3นั่นแหละค่ะ นี่ ตัดเลยขึ้นมาหน่อยนึง นี่ แค่นี้ละค่ะ ตัดเสร็จก็ค่อยโรยปุ๋ยนะคะ นี่ ตัดหมดเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหม มันพร้อมจะแตกแล้วเห็นไหมคะเนี่ย แดงๆนี่ค่ะ มันจะแตกขึ้นมาแล้ว เราตัดเลยค่ะ นี่ ก้านใบเนี่ย มันยังมีอยู่4ใบใช่ไหม มันยังอ่อน ตัดลงมาต่ำหน่อยค่ะเนี่ย ตัดตรงนี้ นี่ค่ะ อันไหนมันยังไม่นั่นเราก็ปล่อยมันไปค่ะ ตัดเฉพาะอันที่มันร่วงแล้วนะคะ นี่ นี่ก้านใบนี้นะคะ นี่ เนี่ย ตัดหมดเลยค่ะเนี่ย เนี่ย ไม่ต้องนับอะไรให้เยอะค่ะ ตัดได้เลย นี่ ไม่ต้องเอายาวอะไรป้ายนะคะ ถ้ามันกิ่งใหญ่ๆเป็นกิ่งกระโดงอย่างเงี้ย ปูนแดงไม่เป็นไรค่ะ ปูนแดงหรือถ้าไม่มีปูนแดงก็มียาป้ายก็ได้ค่ะ ส่วนมากที่บ้านไม่ได้ป้ายนะคะ ธรรมชาติเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาพร้อมจะแตกตามใหม่แล้วเห็นไหมคะเนี่ย แตกตามใหม่แถวนี้ละ เนี่ย ถ้าเราตัดตรงนี้มันก็จะแตกมาทางนี้ ถ้าเราตัดตรงนี้มันก็จะแตกมาตรงนี้ค่ะ เนี่ย ตามใหม่กุหลาบนะคะ มันจะแตกตรงนี้แหละ พร้อมจะแตกเลย ถ้ามันดอกมันร่วงแล้วให้รีบตัดเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดผิดตัดถูกไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องไปเสียดายเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ไม่ใช่ว่าโอ๊ยตัดผิดแล้วต้องไปนั่งเสียใจเป็นคืนเป็นวันไม่ใช่นะคะ ตัดผิดก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่อย่าไปเสียใจ ตัดไปเลยค่ะพอเราชินมือแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีอะไรผิดถูกไม่มีอะไรตายตัวหรอกค่ะ ปล่อยมันค่ะไม่ใช่ว่าโอ้ยฉันตัดผิดแล้วต้องมานั่งเสียใจไม่เป็นไรค่ะสมมติตัดตรงนี้แล้วอยากจะตัดตรงนี้ก็ตัดลงมาได้ค่ะเนี่ยแค่นี้เองค่ะ <coughs> ถ้าไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะตัดเสร็จแล้วนะคะเนี่ย ตัดแป๊บแป๊บแป๊บเดียวเองค่ะตัดไม่ยากหรอกค่ะเนี่ย เดี๋ยวประมาณเดือนครึ่ง45 วันนะคะเขาก็จะแตกตามใหม่มาให้ เนี่ยค่ะตัดหมดเลยนะคะ นี่ตัดออกหมดเลย เนี่ยอันนี้เหมือนกันเนี่ยค่ะมี5 ใบใช่ไหมคะ มาก้านนี้แล้วกันเนี่ยนี่ค่ะ นี่ตามใหม่แดงๆก็พร้อมจะแตกมา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะตัดออกหมดเลยค่ะ ตัดแบบนี้เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทิ้งขยะแล้ว ตัดออกไปเลยค่ะ ไหนๆก็จะโรยลาแล้วนะคะ นี่ค่ะตัดเสร็จแล้วก็เก็บออกมานะคะ อยู่ข้างในนั่นก็มีค่ะส่องเข้าไปแล้วก็ตัด ข้างในเนี่ยค่ะ ส่องเข้าไป มองไม่เห็น เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย มองไม่เห็น เสร็จแล้วค่ะแค่นี้เองนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ เหลือไว้2 ดอกค่ะมันกำลังจะดอกอยู่ตัดเสร็จก็ประมาณนี้แหละค่ะเนี่ย ใช้เวลาตัดไม่นานหรอกหนูถ่ายวิดีโอไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็ เก็บกวาดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาปุ๋ยมาโรย จะลดปุ๋ยน้ำก็ได้เดี๋ยวหนูไปเอาปุ๋ยน้ำมาลดให้ดูค่ะ ปุ๋ยน้ำเนี่ยอาทิตย์ละครั้งได้นะคะไม่เป็นไร นะนั้นเดี๋ยวมานะคะ เอาปุ๋ยมาโชว์นะคะจะใส่ปุ๋ยน้ำค่ะมาพูดเรื่องปุ๋ยน้ำกันนะคะปุ๋ยที่บ้านที่หนูมีนะคะเอาปุ๋ยก่อนแล้วกันอะ ยกไอ้นี่ออก ยกไอ้นี่ออกนะคะ3 ตัวนี้คือปุ๋ย น้ำนะคะ นี่สูตรมันจะเขียนไว้ว่า ใบดอกราก5 7 7นะคะ อันนี้ก็ใช้เหมือนกันค่ะเป็นปุ๋ยน้ำหนูจะใช้1ฝากับน้ำ1ถังถังหนึ่งก็ประมาณ8 ลิตรนั่นแหละค่ะหรือ4 ลิตรนะคะ4 ลิตรหนูจะใช้1ฝานี่แหละค่ะ อันนี้หนูใช้นะคะ <laughs> ส่วนอันเนี้ยแฟนบอกว่าให้ใช้1ฝากับน้ำ8ลิตรนะคะ ก็คือถังหนึ่งนั่นแหละค่ะ8ลิตร แต่หนูใช้อันนี้เพราะว่าใบดอกรากเนี่ยเลขมันจะเยอะกว่ากันใช่ไหมคะเนี่ยหนูจะใช้อันนี้เป็นประจำนะคะ อันนี้คือปุ๋ยน้ำ หนูไม่ได้ใส่ทุกต้นนะคะ ใส่เป็นบางต้น เฉพาะต้นที่อยากให้มันแบบฟูๆหนูจะใส่ แต่ถ้าปุ๋ยเม็ดน่ะหนูจะใส่2เดือนครั้งโรยทุกต้น แต่ปุ๋ยน้ำเนี่ยใส่เป็นบางต้นนะคะเนี่ย ถ้าอยากให้สวยงามก็เติมปุ๋ยน้ำลงไปด้วย ไมโลสค่ะ ไมโลสก็ปุ๋ยน้ำเหมือนกันนะคะ ใบดอกรากสังเกตตัวเลขมันจะน้อยลงใช่ไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช้เหมือนกัน ไม่ได้ใช้พร้อมกันนะคะ แล้วแต่ว่าอาทิตย์ไหนหรือวันไหนจะใช้ขวดไหนนะคะ แต่มีทั้งหมดอยู่3ขวด นะคะ นี่ค่ะ นี่คือปุ๋ยน้ำนะคะที่ใช้อยู่นะคะ ส่วนมากหนูจะใช้อันนี้นะคะ วันนี้จะใช้อันนี้ค่ะ แล้วก็ผสมกับ ตัวนี้ อันนี้คือได้มาใหม่นะคะ เขาบอกเป็นยาดี ให้มันแตกกิ่งกระโดง แตกตาดีนะคะ เขาว่าอย่างนั้น ใช้ผสมกัน2ขวดนะคะ เนี่ยค่ะ ขวดสีเข้มๆกับจางๆหน่อย เขาจะขายคู่กันแบบนี้ ซื้อแยกก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แฟนเขาจะเขียนไว้ อันนี้ <coughs> โคเรนันโก อิโกหัง โคเร เนี่ย อุซุยอิโร
これは4リッターで。
อีโกหัง น้ำ4ลิตร น้ำ4ลิตร ไอ้นี่ฝาครึ่ง
けだね。
อันเนี้ย4ฝานะคะ สีเข้มๆเนี่ยใช้4ฝา น้ำ1ถัง 4ลิตรนะคะ ส่วนไอ้เนี่ยใช้ฝาครึ่ง อันเนี้ยใช้4ฝา อันนี้ใช้เยอะ อันนี้ใช้น้อย วากตะ
これも書いてある。
นะ มันจะเขียนบอกอยู่ค่ะ มันจะเขียนบอก ข้างหลังอยู่นะคะ ว่าใช้แบบไหน มันบอกว่า จะทำให้ดินดี ดินดีและแตกหน่อ แตกกิ่งกระโดงดีนะคะ ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ ลองใช้ดูค่ะ วันนี้จะใช้2ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ผสมกัน อันนี้ไม่ใช่ยานะคะ มันเป็นแบบเหมือนวิตามินอาหารนั่นแหละค่ะ ผสมน้ำฉีดทางใบทางดอกทางรากได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ อันนี้ผสมน้ำและลดนะคะ นะคะ นี่ขวดเก่านะคะ อันนี้ฝาครึ่งสีจืดๆเนี่ย อันนี้สีฝานะคะ ถังน้ำให้เย็น ที่ซื้อมานั่นแหละ ใส่ปุ๋ยน้ำให้ดูนะคะวันนี้ ถังนี้ น้ำได้อยู่ที่ 7.5 นะคะ ไม่ถึง 8 ลิตรนะคะ อันนี้ 7.5 ก็ไม่เป็นไรค่ะ 7.5 ก็กำลังดี อันนี้ไม่ถึง 8 ลิตรนะคะ ได้ 7.5 จะเอาอันนี้ลงไป 1 ฝานะคะ 1ฝาค่ะ อันนี้ ฝาครึ่งนะคะ ฝาหนึ่ง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งค่ะ ผสมกันจะทำให้ รากแตกดีเขาเรียกอะไรนะกิ่งกระโดงเหรอเนี่ยอันนี้ใช้4ฝานะคะ อันนี้4ฝา ลดเฉพาะต้นก็ได้ค่ะถ้าทั้งสวนนี่เปลืองมากนะคะ2 3 4ผสมน้ำแล้วก็ฉีดทางใบทางดอกทางดอกทางใบทางดอกได้ค่ะเนี่ยฉีดได้นะคะไม่เป็นอันตรายอันนี้ปุ๋ยน้ำนะคะ อันนี้เราให้มันกินนะคะ จะไม่ได้ใส่ทุกต้นนะคะเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปจะใส่แค่2ต้นอยู่ตรงนี้นะคะด้านหลังเนี่ยที่หนูตัดแต่งกิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ นะคะ นี่เคล็ดลับความสวยความงามอยู่ตรงนี้ค่ะ โอเคนะคะนี่มาเรามาใส่กันค่ะผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะจะลดต้นนี้แหละค่ะต้นที่หนูตัดไปเมื่อกี้เนี่ย ผสมเรียบร้อยแล้วก็จะเอาไปลดนะจ๊ะ ลด 2-3 ต้นตรงนี้แหละค่ะต้นอื่นไม่ลดนะคะเพราะว่าฝนเพิ่งตกไป เดี๋ยวลดไปเดี๋ยวตายอันนี้ผสมปุ๋ยน้ำ แล้วก็อีกขวดหนึ่งก็จะทำให้มันแตกตาแตกกิ่งกระโดงดีนั่นแหละค่ะ เขาว่ามานะคะ หนูก็เพิ่งจะลองใช้นี่แหละค่ะ โอลิเบียนะคะเนี่ยตัดเสร็จแล้วไม่มีดอกแล้วนะ ตัดเสร็จแล้วค่ะ ลดต้นนี้ด้วยอ้าว ก็ มา ต้นนี้ด้วย กุหลาบเลื้อยสีเหลืองนะคะ ลดไปด้วย ปุ๋ยน้ำนะคะ1ฝา กับน้ำ 7.5 นะคะก็คือไม่ถึง8 ลิตรนั่นแหละค่ะ ถ้าขยันก็ลดทั้งสวนค่ะ แต่เอาไว้ก่อนเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกนะคะจะลดแค่ตรงนี้ค่ะ4ต้นนี่แหละค่ะเนี่ย แค่4ต้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะลดไปแล้วนะคะ ปึ๊บนี่ อันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งมายังไม่เก็บเดี๋ยว ไปไหนละคุณชาย นี่สามีเก็บให้ เนี่ยนะคะโชว์ปุ๋ย ก็โชว์ยาปุ๋ยนั่นแหละค่ะทุกอย่างอันนี้ไม่ใช่ยานะคะคือเป็นวิตามินสำหรับต้นกุหลาบให้มันกินนั่นแหละค่ะไม่เป็นอันตรายเพราะว่าเป็นปุ๋ยน้ำ อยู่ญี่ปุ่นก็ลองซื้อมาใช้กันนะคะ เนี่ย ชื่อก็ตามนี้ละค่ะ ขวดหนึ่งรู้สึกจะ 7-8 แฮกได้ 700-800 เยนนะคะ ปุ๋ยก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ทุกวันนี้ใช้ตัวนี้นะคะ พวกนี้ก็มีติดบ้านไว้ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะวันนี้ ใส่ปุ๋ยน้ำเพิ่มความสวยความงามไปแล้วนะคะ